มาแต่เมืองนอกเมืองนาเฮามาแต่นามาแต่ไร่
มาแต่เวียงนอก
เด็กหน่อยเนาะ ไปอยู่ตั้งแต่ใดบ่แล้ว
แล้วก็เด็กหน่อย
บ่าวญี่ปุ่น
อุ้ย สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะมื้อนี้เฮามาพอแล้วเฮามาฮอดแล้วที่บ้านหินเหล็กไฟนะคะ
นี่ก็ดาราญี่ปุ่นเด้นี่
บ้าน สำนักงานหมอลำแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะมีอสมมาแบบบ่ธรรมดาค่ะ ขี่เรือมา
นั่งข้างหัวหน้า
เมืองทะเล
เมืองนั่นล่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ทะเลเมืองทะเลซูมโอ้ยมึงเขาบอกมึงไทยซูมทะเลเออแล้วไทยมากกูบันนี้
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแห่งสุขสุขครับ
อย่างน้อยเนาะผู้เพิ่นบ่เคยเห็นผู้ใหญ่บ้านมานะพี่น้อง
สวัสดีครับผม
มาซองคือแท้
เอาเขาไปเบิ่งติละเปิดประตูเขาไปเบิ่ง
คือจะมาเยี่ยมคนป่วยนอนสถานนี่ก็ได้มึงนะพี่น้อง จากเขาเข้าไปเมือง
ออกไปถามเบิ่งดูล่ะแม่นบ่
อยากเบิ่งกับเขาไปเบิ่งตัวลูก
มันมันแต่แมวเข้ามันยังดีใจเป็นเห็นพ่อพ่อแหลมหันเป็นแนวมา
ระวังว่าแต่
นี่ดีอันนี้อันนี้แม่นแพ้วหลงบุญ
ผักอีแพ้วตัวนี้ผักแพ้วผักแพ้ว
โอ้พักแพ้ว
อันมูชิวๆกินกับลาบ
โอ้ยคนมันมือกล้องประจำตัวเนาะผู้นี้เนาะ
มาหอดแล้วบัดนี้เฮาสิพาไปเมือง
คู่จิ้นเด้นี่
โอ้ย
คู่
นี่มากินมาหยังโบ
คู่จิ้น
มาคืนเลียคุณสิพาไป
คู่จิ้น คู่จิ้นสายซูม
โบมาคืนเลีย
สาย สายซูมบึงกุยตัวนี้
โอ้โอ้
ดึกบังไฟใส่หนาซะบ่
เอาแม่
อื
ดึกแม่ของข้าเจ้านั่น
อ ปุ๊กลุกวัชระเพชรบึงกุยซั่นน่ะ
ผู้ใด
คุยแห้งเนาะ
ยังก็แม่
คุยแห้ง
จะคุยว่า
พี่น้องมาฮอดแล้วสำนักงานเพิ่น
อยู่เถอะอยู่เหนือล่มบ่อนเด้บัดนี้เบิ่ง
สำนักงานบอกไงพี่น้องน้องสากับบอกไงสัมพ่อเพิ่นมีเรือดำน้ำ
เรือกันดอก
เรือ
เออเรือ
เลี่ยติด
เรือ
ติด
เรือดำน้ำบ่ดีเด้อเรือดำน้ำ
เรือ แล้วก็คือซูมหักแขนเห็นว่าบัดนี้เพิ่นสายซูมก็ได้
เอาก็ยังว่าสายซูม ฟังเดินซื้อบ่ได้สายซูมเนาะ
มึงหันไปทางบรรยากาศป่ากล้วยเพิ่น อู้ยลม พี่น้องลมแล้วก็ป่าไผ่
ว่ากู ใส่
เถียงนา
เดี๋ยวเดี๋ยวไผอยู่ไส
ต้นไผ่เดี๋ยวเห็นมันเดี๋ยวเห็นบ่
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงก็จับไปหมองต้นไผ่
อ๋อหุ่นโอ้หุ่นหุ่น
คลิปนี้บ่มีหยังเลย โอ้ยเออซูมนะแม่โ
โอ้ยหุ่นโอ้ย
ขนาดขับรถพร้อมยัง
อ้ย
ป้ายางก็มี
ขับรถจำไป
ปลายางกับมี
หัวแตกซะหน่อย
ปรมาจารย์ด้านการถ่ายคลิป
เดี๋ยวลงเรียก่อนลงเรียก่อน ลงเรียก่อน
ไปแม่ยายแหลม ตัวอยู่
เอาไปเซฟอ่ะเนี่ย
เอาไว้
เอาคือมีป่าน่ะอยู่ในตัว
อันนี้ตู้ป่า ตู้เป็นตู้กับเขาหรือตู้ป่า นะคะพี่น้องมาหอดแล้วบรรยากาศบ้านพระเจ้าตอนข้างในพระเจ้ากำลังเสียน
สู้กันอยู่
โซกันเอ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับมา
นั่นครับ
บอสโจแล้วก็
โอ้เห็นแต่เจ้าของ
นั่นดิ ถ่ายไปถ่ายใส่เงา เพิ่นกำลัง
พยาบาลฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง
จ้า
กับบอส
กับบอส
กับพ่อแหลมครับ
มาสิพา
ไปไส
เอ้า สำนักงานเจ้าของสำนักงาน
สำนักงานอ๋อ
พี่กันชัย
อ๋อ
พี่กันชัยแสงทองบ่จ้า
จ้า
พี่กันชัยแสงทอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่แม่น
ไพศาล กับกันชัยแสงทองตัวเขามาอยู่นี่แม่
แม่ ต้องอยู่นี่ละได้
โอ้
พี่น้องข้างในนี่เฮาเฮาสิเฮาสิบ่ทันได้ไปถ่ายเพราะว่า
ให้เกียรติเพิ่นเนาะ
เอ่อขาเจ้าเออขาเจ้ากำลังถ่ายกำลังเว้ากัน
แม่นครับเพิ่นกำลังสัมภาษณ์กันอยู่
แม่นปลูกสิภาพเมืองอ้อมเฮียนอ้อมทางเพิ่น
คือย่างจั่งซั้นบัดนี้
นั่นอยู่นั่นกินเพิ่นบ่อึดบ่อยาก
อิหยัง
มึงคามึงตะไคร้มึงคากล้วย โอ้ ใบตองอันนี้กล้วยยังไง
กล้วยตานี
ไม่ใช่ ว่ามันตานี่ ตาพี่น้องมา โอ้ยศาลากลางน้ำ นอนหันไปต้นนี้เนาะ เออตอง มาเรียกไปพาไปนอนเสีย
จัก
มีเวที กำลังจัดเตรียม ทางด้านเวทีมื้อแรกห้องสิไลทางไหนในห้องนี่บ่
ต้องต้องต้องเบิ่งก่อนครับ
เอาคือว่าเมกี้ก็มา
แม่นครับเมื่อกี้กำลังเดินทางมา
มากับไผ
ผมก็บ่รู้คือกันครับ
มาพี่เลยอ่ะ
แม่น
อืม
เลากำลังมา ต้องเบิ่งก่อน
อะไรก็เฮียนเพิ่นนี่เนาะ
แม่นครับ
เออเพิ่นละเฮ็ดให้ลูกน้องลูกน้องนอนเซ่เฮ็ดดีให้อันนี้ก็เป็นสิเป็นห้องออฟฟิศเพิ่นแต่ใดบ่เนาะนี่เนาะ
เป็นออฟฟิศ
วุ่นวายเด้อ เว้าเพื่อนไผ
มาน้ำไผ่มารถกับมาน้ำมาน้ำผู้นี้ได้อ้างมารถก็ได้
เอากับว่าได้เว้าพื้นไผได้ล่ะ ไอ้ปู
มาเขาเขาซื้อใส่เขาขับพอ
<laughs> คือแม่นแท้
เขาเฮ็ดจังใดเขาเขา
ไอ้เต้าเกลุก
ต้องพูดกับผู้ลูกต้องพูดดีๆนะคะเพราะว่าเขามีคนขับรถมื้อนี้
พูดมา บ่
ป้า
มามาบ้านแสงทองฟินแลนด์คือใส่
อ้างแต่ว่าผู้ขับรถเนาะ
เขาใส่บักหลายคน
เดี๋ยว
ยานบ่มีก็เลยใส่นำเขา
กูใส่กูใส่ของกูตลอดไม่ได้เกี่ยว
เดี๋ยว ขากลับแล้วมันก็ยางเมื่อ
พระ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 
อ๋อพระ
เออ อ้างเขาไปเห็นบออ้างเขาไป
ค่ะมีตัวละพระ พระ
ทำทางว่าอัน
พระเตเธอกับเอาแตาพระฉันเอาตัวเองได้บ่หัน
พระจ้ะ มือยังเอา
อ้างว่ามีคนขับรถได้ยินบอโชเฟอร์เขา
มี มี
เขาอ้างว่า
ว่าจังได
มีคนขับรถนะจ้าฉันว่าเป็นธรรมดานะจ้าฉันไม่ได้มาแบบ
จะมีคนขับรถ สะอ่อนเนาะ เลยค่
จ้
สวัสดีครับ
แต่ว่าโช
ะ
า
เฟอร์เขาบอกว่าให้ย่างเมื่อเลยดิ
ฮะ
เออ
โชเฟอร์ว่าให้ย่างเมื่อ
พูดอะไร
ไปทางเมื่อเราอันกายกางเกงในอยู่แล้วเล่า
โอ้ย ปั๊บ
บ่ได้เอาอิหยังมาพี่น้องกางเกงในก็มาหาซื้อหน้า
พี่น้องวาสนาไม่เอาสมอเรามาใส่กางเกงในทั้งเรื่องนกท่า
เธอฉันจับจูด
อืม
ได้มื้อนี้
พอขึ้นรถไอ้โจวางสิล่ะ
เกงในอยู่แถว
ข้างคืนได้ล่ะพะนะ
ร้อยเอ็ดเราบ่ซื้อแล้วเรามาซื้ออยู่เริ่มพี่
ฉันก็เลยแบบ เอาโอเคเอาก็เอาสั่น
ซื้อแล้ว เสื้อผ้าก็ซื้อแล้ว
แต่พาก็บ่ได้ยากดอกเลยว่าโอ้
มึง
ว่าสิไปนอนบ้าน
เดี๋ยว ลุกขนาดนอกมาเดี๋ยวนี้
คัน
ลุกขนาด
ลุกทุนบักคัก
ไปนอนบ้านเขาสิพาไปนอนหน้า
คันไปนอนบ้านพี่โบกะบ่เป็นหยังเด้เฮาสิได้แบบว่ามีเสื้อผ้าฉันกับแฟนใส่นำกันก็ได้
เอ้ยอย่าว่า
โอ้ยคนละไซส์กันเลย
อ่า
ได้โพด
ได้ได้ได้ปุ๊กลุกหุ่นดี
ผัวเมียเขาก็ใส่นำกันได้คือเก่า
ตอนอัน แล้วอันหลังจากออกจากนี้ที่ขออสอไปน้ำไอการในบ่นี่
อืม
ได้จ้าบ่เป็นหยัง
น่าจะเป็นหมู่นะรถไอ้รถหัวหน้าเพิ่นหลายแล้วนะ
อืม กับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
หลายบ่
แม่น
กันขับก็ได้ตัว
เอาบ่ยาก
บ่ข่อย สบายข่อยขับได้สบาย
อยากขี่อยู่ที่ Xpander น่ะอยากลองเหยียบ
บัดนี้
จ้างขาดตัวแล้วไว้ครับ
เบิ่งอยู่เด้
บัดนี้
รถใหม่เลยพี่น้อง
เฮาสิไปนอนไสบัดนี้
รีสอร์ทตัวเนาะระดับผู้
เอา
โอ้ย
ลูกสิไปหานอนนี่หยังเฮียนคน
รีสอร์ทเธอจ่ายเด้อ
ฮะ
เธอจ่าย
ไปนอนหน้าข่อยข่อยสิพาไปนอนหน้า ได้ยินอยู่ว่าบ้านข่อยอยู่ห่างนี่สี่สิบโลจะไปนอนบ้านข่อย
เสียง เสียง แต่ว่า แต่ว่าอันกระมวลไส้ให้ไปนอนบ้านเรา
เด้โอ้ยนอนใส่กับบ่ได้ยากเด้
ไปนอนพี่เพราะว่าปุลุกมีเมนูเด็ดมื้อแลง
เป็นน้ำ
เออ
เอาอีหลีได้นี่ข่อยข่อยไปนอนนอนข่อยก็บ่ยากเด้
ไอการ ข่อยเป็นน้ำไอการนี่ข่อยได้คลิปหลาย
เนาะมื้ออื่นจังกันแล่นออกไปพุ่นแหม
ไป
เออแล้วข่อยก็สิ
เอาบ่ทำบุญบ้านพระเจ้าก่อนสิมื้ออื่น
มันก็จังอันเฮาเนาะก็คือเฮาสรรพสา
บ้านเด็กๆบ่
เออจะพากันจังเคลื่อนไปบ้านเธอจัง
ลูกน้องนำกันเนาะ
หมู่เฮาทาย
ซี่แหม
เออเออ
กันแต่กัน
ทาย
พี่เข็มทำบุญ
เออได้
กันเอง
ฉันบ่ไปนำเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นเด้
มื้ออื่นเฮากับมื้อแลงเฮาไปนอนบ้านไอ้เข็ม
เออเนาะไปแล้วมื้อเฮ็ดบุญนั่นในเกมเราจะไป
เอาอีหลี
บ่แม่นอันเพราะบ่ได้เอาเตรียมหยังมาเลยเนาะ
บ้านข่อยบ่ซั่น
มื้ออื่นเฮ็ดบุญบ้านไอ้เข็มเราจังไปบ้านโบแล้วก็
เออ
แม่น
จังไปวัดมโนรม
อืม
เอาสิไปแต่เที่ยวมื้ออื่น
สิพาไปไหว้อันองค์พระธาตุ
สิกลับจักโมงนี่
แล้วแต่อารมณ์
บ้านแพง
มื้ออื่นนี่เป็นเป็นมื้อเลยแหละ
เอาบ้านข่อยคันเจ้าอยากเที่ยวได้มื้ออื่นเขาจะมีเวลาไปบ้านข่อยหลายผู้มันลงเลยเขาธาตุพนมก็ได้มันติดกันสามสิบสี่สิบโลนึง
ไม่ไม่ ไม่ มโนรมน่ะ มโนรมเขาให้ขึ้นหรือยัง
ขึ้นได้
ขึ้นได้แล้ว
ไม่แต่ก่อนน่ะ
ไม่ได้ปิด
พี่พี่พี่ไปตอนนั้นมันให้จอดรถ
ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นบ่ได้เนี่ยหมายถึงว่าไม่ให้ขับรถขึ้นไปเองแต่ว่าเขามีรถโดยสารขึ้นฟรีให้เราไปจอดลานจอดรถเขา
อ๋อรถโดยสารโอเคเข้าใจ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก็แต่กันนอนนี่นะมื้ออื่นจังออก
แน่น
ไปบ้านไอ้เข็มไปกินข้าวไปกินข้าวบ้านข่อยหรือบ้านไอ้เข็มนี่
ก็เก่งไง
บ้านไอ้เข็มว่ามีเมนูเด็ดสิเฮ็ดให้คนขับรถกิน
อืม
เพราะ
ลาบ
ต้ม
ว่าเว้า
เอาแต่คันเพื่อนข่อยบ่เฮ็ดแนวกิน
มาม่าบ่
อันนี้สั่นต้มปลาไหล
เด้อซั่น
บ่
บ่แม่นเว้าพื้นมื้อ
เอา
ทอดไส้กรอกกับบักพริกดิบ
แลง
มื้อแลงบ่เฮือนไอ้เข็มน่ะ
เอาเอาสิเบิ่ง
บ่บ่ทันได้สรุปกันอยู่
เฮา เฮา
เดี๋ยว
ที่นี่
มาบ้านแสงทองฟินแลนด์เฮาคือมาถ่ายกันเองเฮา
เดี๋ยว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 ฟังสรุปกันเดี๋ยวซั่นเนาะ
เออก็บ่ไปถ่ายเพิ่น
คือว่าไปถ่ายกันอยู่บ้านแพงคือว่าถ่ายเพิ่น
เอานี่เป็นคลิป
เอา
สองบ่
เปิดเปิดหัว
ห่างกันปีเดียว
สองใหญ่
ก่อน
เฮาก็คิดฮอดกัน
สองใหญ่ไหม
ไปถ่ายน้ำเพิ่นคอนเทนต์มันสิซ้ำเพิ่น
เออ
แม่นให้เพิ่นทาย
ไปสัมผัสอยู่ให้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เออเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่
นี่ล่ะ
ช่องใหญ่ซื้อบัตรในช่องใหญ่เฮาก็
นเบิ่งทางพุ่น แม่นเฮาก็เบิ่งของ
สิบแปด
เฮาก็รีแลกซ์
เฮาต่างหาก
เออเอาสิบสิบสี่เนาะ
กับดารา สาวประจำทีมงาน
ใช่
แฟนมึงพูดให้กูดีใจหน่อยที่พี่โบ
แฟนผู้ข้า
พี่โบครับ
บ้าเนี่ย
เอาไปขึ้นเรือไททานิกไว้กันนะ
พี่โบไปแล้วเรียกเขาสิหักมันเป็นโยนโยน
แต่ เดี๋ยวเขาสิล่มอ๋อ
โยนแบบไหน
มาอีกแล้ว
เอาไปสี่หาเขา
มาเคลียร์กันนอนนี่เลย
เออ
ระวัง
อีหยังอีก
เธอบ่สวยเธอลบได้บ่
เคลียร์อย่างบอกว่ากันนะ
บ่แม่นเธอต้องเว้าใหม่จั่งซี้เธอบ่กุยคือฉันเทิงลบได้บ่
กูจะได้กินกัน
เอา
หมู่ฉัน
หมู่ฉันฉันสองคนติ
นี่
น้ำลายเกาตา
เป็นบ่อบัดนี้
ระวังเด้อบูมึงละไม้เขาเป็นกรดนะจ๊ะ
เป็นบาดทะยักเด้อสิบอกให้
รอแห้งโพด
เป็นน้ำลายเป็นกรดอิตวีอีเตอร์เอ่อ
เอ้า ทางบ้านเขาคือเย็นแถว
เย็น
บ่มัน
เอามัน
แห้ง
มัน
อยู่ในกลางทงเมีย
มันสิหนาวเหรอเด้
ก็นั่นล่ะมันเย็นแหม
มัน
บัดนี้เนาะ
บ่บ้าน
บ่มันลมหนาวแต่มื้อ
บ้านข่อยแฮง
กินหมูกระทะ
เช้าแล้ว
ล่มล่มคักกว่านี้บ้านข่อยน่ะ
เลยบรรยากาศ
ติ
แม่บรรยากาศหมูกระทะแห้ง
ทั้งทั้งหมู่แข่งคักกว่านี้บ้านข่อยเดี๋ยวสิไปบ้านข่อยเบิ่น
ลมหนา
พวกฉันจ้างเธอโดดน้ำ
ว
สิปลูกไปไปบ้านข่อยเบิ่นข่อยพาไปทงหน้าไปบ่
มาเมีย โอ
นี่ค่ะเอาถามหาแม่อสม
้ยโบ จะให้ฉันนั่นไปทงโอ้ยไปเล่นทง
เอาหน้าข่อยหน้าข่อยคักกว่านี้เขางามแฮงหน้าข่อยน่ะ
เอานี่ ถามหาไปไล่ไป
ไปเก็บ
เขา
บอ
บักพริก
ทายไป
ครับโหลดหมด
บ่มีบักพริก
เขาทายเหรอเจ๊
ขับรถให้คุณนายเบิดมือ
เช้าแล้วครับผม
สิพาไปอั่นเบิ่งไร่เบิ่งนา
ดาราพาดาราไปเหมารถบัสมาบอกคนว่า
เก็บบักถั่วปีมาตำ
ไปซื้อกางเกง
วันนี้ลูกน้องเขาก็สิอยู่ทางนอกสิเพิ่นเว้ากัน
อยากให้แต่เฮาไปเห็นไปให้พ่อให้แม่เห็นโต
อิหยังเกาะ
อยากให้เฮาไปให้พ่อให้แม่เห็นโต
ปีนี้ข้อยบ่จ้างคนเกี่ยวข้าวเด้เจ้าเด้อมาเกี่ยวให้มันแล้ว
เห็นโตนี่เขาสิซื้อไปไถนาหรือเปล่าวะ
อย่าโดดอย่าโดด
จ้างไปเกี่ยวเขา
พวกเขาไปเห็นโตนี่คือแบบเขาไปให้ไปไถพาไปไถนาหรือเปล่า
ถ้า ใจบ่ออก เจ้า
ฉันว่าเป็นไก่ไก่ไถบ่ได้
บ่แม่นตัว
ไก่ไก่มันไถหน้าบ่ได้
แมว
แม่หนุ่ยเลาแฮ่งบอกว่าสิกินข้าวหวดหนึ่งว่าซั่น
เออ
ไปเรือนข้อย
ไผ
นี่เด้
โพดโพดกินข้าวป้ากินข้าวเป็นหวดพุ่นติหนู
อ่ากระเป๋า กระเป๋ากุชชี่เด้อ
ข้อยก็เลยสิให้แม่
ใช่น่ะ
เลาไปสีข้าวมื้อ
กระเป๋าจุชชี่จุชชี่
ก็มีกระเป๋ากุชชี่กุชจีนู่นแท้
เจ้าทำเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่ผู้ซุกใส่พี่น้องผู้เพิ่น
โอ้ยกูจักสิฟังทางใดสู่กล้องหลายหลาย
ผู้เพิ่นนั่น
คอยเริ่มบ่ได้ทาย
ซุกใส่กัน
โดดไม่โดด
ฟังทางใดบุ
จัก
จักสิฟังทางใด
ช่องอ้อมข้อยตั้งข้อยข้อยนี่เวลาสิเฮ็ดหยัง
สุคือจังอัน เฮาคือจังสิมาลุ่มตีตุข่อยนี่แม่พอละย่านเอาพี่น้องปองไปยังพอกันไหมคลิปนี้คือมาพอกันโซเลขี่แขวกันซื่อๆโซเลพี่น้องทางบ้านแพงมาฮอดบ้านบ้าน
ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวไปถ่ายข้างในดีกว่า
ฟินแลนด์แล้ว มื้อแลงเจอกันค่ะพี่น้องคะคณะสาวน้อยเพชรฟินแลนด์นะคะมื้อแลงนะคะ
เออ บัดบอกภาษาล่ำภาษาอังกฤษได้เป็นฟินแลนด์
พอกัน แมนค่ะมื้อคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีจ้า
อ๋อดีแล้ว